สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พ้อกับช่องเต่าอุบลคนบ้านแขมครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าแล้วครับ สิบ่าย 2 แล้วครับ บ่ได้ถ่ายคลิปเมื่อวานนะครับ บ่ได้ลงคลิป หลังจากมาแต่ลาวนะครับ ก็สีข้าวคือเก่าครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้แล้วแต่เที่ยงพุ้นล่ะครับ เที่ยงกว่า ซักผ้าซักแพรนะครับ มื้อนี้มีภารกิจครับพี่น้อง สิไปส่งของนะครับ สิไปส่งกาแฟให้ดรีมนะครับ ที่ออเดอร์ของผมก็มีครับ แล้วก็ชาอาริต้าก็มีนะครับ อยู่ในเบาะรถนะครับ มื้อนี้สิเดินทางโดยมอเตอร์ไซค์นะครับพี่น้อง เข้าเมืองเทื่อแรก หลังจากบ่ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้าเมืองตั้งแต่เรียนจบนะครับ ป๊าด ก็ 10 กว่าปี 15 ปีละมั้งครับ ในรอบ 15 ปีสิขี่มอเตอร์ไซค์เข้าเมือง 24 จากบ้านผมไปฮอดเมืองก็ 24 หลัก เกือบ 25 หลักนะครับ หรือว่า 24 25 กิโลนะครับ ถ้านับกิโล หลักกิโลนะครับ ก็ประมาณ 24 กิโลครับ ปะ มันสิฮอดบ่น้อ อีเวฟผมเนี่ย อีเวฟแดงนะครับ รถไปไสติครับ รถบ่ทันได้แล้วนะครับพี่น้อง รถผมเอาไปจอดเคลมประกัน ซ่อม เคลมประจำปีนะครับ ก็คือรอยรอบข้างคันรถทั้งเบิดนะครับ ก็จอดอยู่ 7 มื้อนะครับ ครบกำหนดน่าจะมื้อวันที่ 23 กับมื้ออื่นนะครับ มื้อนี้ 22 นะครับ มื้ออื่นก็ว่าสิไปส่งสการพ่อไอ้นิวัฒน์นะครับ อยู่ทางโนนคูนนะครับ ที่ครูจอยมานั่นแหละครับ ก็ว่าสิไปมื้ออื่น แต่ว่าน่าสิยืมรถยนต์หลานสาวไปอะครับ เพราะว่ากำหนดการรถน่าจะบ่แล้วนะครับ เบิ่งทรงแล้วบ่ทันได้โทรมาอยู่ เดี๋ยวมาแลงสิโทรเช็คอีกเทื่อหนึ่งครับ ว่าสิแล้วบ่แล้วนะครับ น่าจะบ่แล้วครับ เพราะว่ารู้สึกว่าม่านกระจังหน้าออก มันมีโต เขาบอกว่ามันมีอะไรที่ต้องสั่งใหม่เพิ่มอีกนะครับ น่าจะเพิ่มเวลาขึ้นไปอีกนะครับ อีกมื้อสองมื้อนี่แหละครับ เบิ่งทรงแล้ว ผมก็ว่าน่าจะ 25 พุ้นละ เดี๋ยวเบิ่งก่อนจั่งว่าจั่งใดครับพี่น้อง แล้วก็ ที่สิขับไปมื้ออื่นก็เป็นรถเกียร์กระปุก จักผมสิเป็นบ่เป็น ผมบ่เคยขับนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงสิไปลองอยู่ดอกครับพี่น้อง เข้าเมืองเทื่อแรกเลยนี่ โดยรถมอเตอร์ไซค์ครับ จักสิเป็นจั่งใด 24 กิโล สิจักนาทีครับ ก็สิออกประมาณบ่าย 2 พอดีล่ะครับ บ่ายโมง 40 บ่ายโมง 50 พอดีครับ ปะ พี่น้อง เว้าหลายก็สิโดน สิไปส่งของแล้วก็สิไปรับเงินทางป้าวรรณเพิ่นส่งมาซอยทางยูทูบเบอร์ทางสะหวันนะเขตนะครับ ทางสาวภูวง บ่าวทงพุ้นล่ะครับพี่น้อง เพิ่นส่งมาให้ ผมส่งเงินให้ต่อนะครับ ผมก็โอนไปแล้วล่ะ แต่ว่าผมก็จะไปเอา ขึ้นเอาเงินสดนะครับ อยู่เซ็นทรัล ไปส่งของอยู่บิ๊กซี เอ้ย ไปส่งอยู่เซ็นทรัลเทื่อเดียวดีกว่าครับ ไปส่งอยู่เซ็นทรัลเทื่อเดียวให้มันแล้วโลด เพราะว่ามีแฟลชอยู่เซ็นทรัลอยู่เนาะ ปะ นี่ก็จะเป็นกาแฟนะครับ หมวกกันน็อก เสื้อแขนยาว ใส่กันลมนะครับ ปะพี่น้อง เดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์เจ้าของนี่แหละครับ เทื่อแรกเลยที่เอามอเตอร์ไซค์เข้าเมือง ปะ มันสิโดนครับพี่น้อง ฮอดแล้วครับพี่น้อง ฮอดเซ็นทรัลแล้ว แต่ว่าสิไปส่งของก่อน สิไปจอดรถมอเตอร์ไซค์อยู่อีกฟากหนึ่งนะครับ ไปจอดส่งของก่อนนะครับ หม่องจอดรถอยู่พี้ครับพี่น้อง มาเทื่อแรกเลยนี่
สแกนนิ้วเพื่อด่วนที่รับบัตร
กด
กรุณารับบัตร ยินดีต้อนรับ
จอดเรียบร้อยครับพี่น้อง ได้บัตรจอดรถ ผมเพิ่งเคยเห็นครับ <laughs> บ่ฮู้ว่ามันมีหม่อง มันมีสแกนจอดนำเนาะ เดี๋ยวมาไขเอาของกันครับ ว่างหั้นนี่จอดรถเข็งโซ่นะครับ มันก็มันสิโดน ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงครับ มาฮอด ครึ่งชั่วโมงอีหลีครับ มาฮอด เดี๋ยวสิไปส่งของแล้วครับ มาฮอด ไปส่งของก่อนนะครับ แล้วค่อยขึ้นไปเอาเงินนะครับ อยู่ อิหยังก่อนล่ะ ยูเนียน เอ้ย อิหยังก่อนล่ะ ไอ้หม่องเขารับเงินต่างประเทศนะครับ ปะ ตัดภาพมาหม่องส่งพัสดุนะครับ หม่องส่งพัสดุอยู่ข้างล่างนี่นะครับ อยู่ข้างล่างเซ็นทรัลอุบล นี่ครับ ของที่เอามาส่งก็คือชาลิต้านะครับ แล้วก็กาแฟบ่าวดรีมนะครับ เพิ่นฝากมาส่งนะครับ ไปส่งของกันครับพี่น้อง ซื้อลอตเตอรี่บ่วะ นี่ครับหม่องส่งของอยู่ใต้บันไดเลื่อน แล้วล่ะครับพี่น้อง ทั้งหมด 160 บาทรวมกล่องนะครับ อันนี้เป็นเฉพาะค่าส่งเฉยๆ บ่รวมกล่องนะครับ 130 บาท ส่ง 3 กล่องนะครับ ไป สิได้ขึ้นไปเอาเงินอยู่ Customer Service อยู่ข้างบนครับ ฮอดแล้วครับหม่องเอาเงินอยู่ชั้น 3 นะครับ Customer Service เดี๋ยวผมขออนุญาตรับเงินก่อนนะครับ มารับผิดหม่องครับ ป้าเพิ่นส่งมินิแกรมให้มาครับ ผมมารับเวสเทิร์น <laughs> มากรอกเงินแล้วครับ แต่ว่าเพิ่นส่งเป็นมินิแกรมเข้ามานะครับ ให้ไปรับอยู่ บ่ของออมสินกับไทยพาณิชย์ครับ มี 2 ธนาคารครับ ดีว่ามันอยู่ชั้นเดียวกันครับพี่น้อง อายเขา <laughs> ไปนั่งกรอกเอกสารหรอ อะ เลขรับเงินมันคือมีอยู่ 10 หลัก เอ้ย คือ 8 หลัก มันคือปกติเวสเทิร์นมัน 10 ไงครับ ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปธนาคารดีมันอยู่ชั้นเดียวกันครับ <coughs> แล้วธุระล่ะครับพี่น้อง มาสิกลับได้บาทนะครับ ได้ลูกชิ้นเมือครับ ลูกชิ้นปิ้นหมกอยู่เซ็นทรัลนะครับ เดี๋ยวผมมันสิออกเป็นละบาด ไปออกทางใดน้อ <laughs> คือเทื่อแรกนะครับ บ่เคยมา เขาต้องเอามอไซค์ออกทางไหนวะ เขาน่าจะให้สแกนออกครับ ผมเห็นเขาทำเมื่อกี้น่ะ โอ้ ตัดภาพมาแวะตลาดก่อนออกเมือนะครับ ตลาดบ้านหนองแกนะครับ หรือว่าตลาดแจ้งสนิทนะครับ สิมาซื้อผักขี้เหล็กมาแกงครับ ซื้อผักขี้เหล็กมาแกงใส่หยังน้อ ใส่หนังกะ ผู้เฒ่าก็ยำยากครับ ใส่ขาหมูดีบ่ ตุ๋นเปื่อยๆ ครับ น่าจะใส่ขาหมูนะครับ ตุ๋นขาหมูเปื่อยๆ แล้วก็จั่งแกงใส่นะครับ
โอ้พักค่ะเนี่ยขายเป็นก็ได้ เขาเราบอกว่า โอ้เก็บจากอะไรก็ที่จุดไปเกศสุดา ค่ะอันนี้พี่มันแม่นค่ะเขาโอนอ่ะเด้อขอบคุณค่ะ ย่านอันนี้
เอาผักขี้เหล็กสองก้อนครับ
ได้จ้ะมันสามก่อน50เอาสองบ่
เอาสามก็ได้
จ้ะ
หนังเปื่อยบ่
เพื่อดีเลยจ้ะ หนังใหม่จ้ะเอามาใหม่เลย
ซื้อหอยนำไว้เมียซุปนะครับ ใส่ ผัก
หอยสุกี้จ้ะ
เม็ก
ต้มจิ้มมื้อนี้ล่ะ ใช่คือบ่มีเหรียญเอาไว้เหรียญมาให้คนแรกแม่ โอ้นี่เด้เหรียญบาทได้จ้ะขอบคุณค่ะ เอา
สามครับ
ขี้เหล็กสาม บ่มีเงินหน่อย
บ่มีแล้วครับ
บ่ได้จ้ะ
เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวผมเอา
บ่ได้จ้ะ
เดี๋ยวไปซื้อขาหมูกันครับ
ครับ70 บาทครับโลนึงครับ เป็น220ครับ220 160ก็บวก60เป็น200 500
ปลารสถาดละ100นะ
เอาตัวนี้
โอ้ยอยากกินโอปลา อยากกินโอปลาละบาดนี้ มาแลงโอปลาซะ
ไฟไหม้หมอคอยบอกให้ค่อยฟังว่าหมูก็เหมือนกันหมอไม่ใส่กันเลย
บ่มีหยังหรอกครับ เดี๋ยวไปซื้อปลามาโอะ อันจานจักบาทครับแม่ 40บ่ อาจารย์นี่ครับ ครับ ซื้อของแล้วแล้วครับพี่น้อง ได้ส้มผัก ได้ผักหอม เดี๋ยวสิเอาไว้หลัง บ่แล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่เฮือนซะครับ มันหลายอย่างครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเก็บของกัน เอารถมอเตอร์ไซค์มา ยากจั่งซี้ล่ะครับ เฮ้ย พี่น้องฮอดเฮือนแล้ว ชาแขนชาขาเบิด บ่ได้ขับโดนนะครับ ของมาแต่ตลาด เดี๋ยวเอาลงก่อน เอาครับพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็ภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ ไปเอาเงินนะครับ แล้วก็ไปส่งกาแฟให้บ่าวดรีม แล้วก็ส่งชาริต้านะครับ ให้เขาเจ้าเพิ่นสั่งนะครับ สามสี่เจ้านี่แหละครับ กาแฟบ่าวดรีมก็ยังขายอยู่เด้อครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ผมบ่มีในมือแล้ว ว่าสิเอามาเผื่ออยู่ แต่ว่าก็จักจั่งใดนะครับ ผมก็บ่ได้เอารถเจ้าของไป มันก็ถือหนักนะครับ ผมก็เลยบ่อยากถือมานะครับ แต่มื้อนั้นก็ยังหนักปะโถล่ะครับ เพราะว่าขึ้นรถทัวร์มานะครับ พี่น้องได้ยินเสียงแมงอันนี้บ่ครับ เขาเอิ้น บ้านผมเอิ้นแมงอี มันสิฮ้องยามหนาวๆ นั่นล่ะครับ ยามอากาศแบบว่า เข้าอากาศหนาวยามแลงมันสิฮ้องครับพี่น้อง แมงอันนี้ ขับรถมอไซค์เข้าเมืองก็เก้อๆ กังๆ ครับพี่น้อง <laughs> บ่ได้ขับโดน ตะกี้ก็ขับอยู่เรื่อยๆ อยู่ดอกครับ มันก็บ่ค่อยชินเนาะ เข้าไปแวะตลาดก็ไปซื้อแนวกินมาไว้สิเฮ็ดกินอยู่เฮือนล่ะครับพี่น้อง ไว้ เพราะว่ามันก็บ่ได้มีรถไปตลาดเนาะ ก็โดนๆ ไปเทื่อหนึ่ง มื้อใดบุจักสิได้รถก็ได้ครับ ก็เลยซื้อมาไว้ มันก็ได้หลายมื้ออยู่ครับพี่น้อง แนวกินเนาะ แล้วก็ก่อนสิลาคลิปนะครับก็ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณป้าวรรณนะครับที่เพิ่น ฝากเงินมาให้ จริงๆแล้วจุดประสงค์เพิ่นฝากมาให้ทาง YouTube ทางน้องทางสะหวันนะเขตครับบ่าวท่งแล้วก็สาว ผู้วงนะครับ แล้วก็สาวมีนาพุ่นเนาะครับ แต่ว่าป้าเพิ่นให้ผมเป็นธุระให้นะครับ เป็นสะพานบุญให้นะครับ ก็เลย เข้าไปเอาให้เพิ่นผมก็โอนให้ น้องๆตั้งแต่เช้าพุ่นล่ะครับ แต่ว่าผมเพิ่งเข้าไปขึ้นเอาเงินสดนะครับไหนกลับไปธุระในเมืองอยู่แล้วนะครับก็ไป ส่งของนะครับ แล้วก็ไปเฮ็ดธุระส่วนตัวเจ้าของนำนะครับ ก็เลย ส่ง ก็เลยเข้าไปเอารวดเดียวเลยครับ ก็ขอบคุณป้าวรรณอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ที่เพิ่นเอ็นดูนะครับ เพิ่นส่ง ค่าน้ำมันให้ ค่า ดำเนินการ ให้1,000 บาทนะครับก็ขอบคุณป้าเพิ่นหลายๆนะครับ ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งครับ ก็คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้พี่น้องผมก็สิได้ไปเฮ็ดแนวกินแล้วเนาะมันค่ำละ เดินทางเดินรถมอเตอร์ไซค์ <laughs> เหยียบหัวเจ้าของอยู่ <sighs> เมื่อยครับซ่ามือครับ เอาไว้ส่ำนี้ซะเนาะครับพี่น้องมื้ออื่นก็สิได้ไป ส่งสการพ่อนะ พ่อพี่นิวัฒน์นะครับ อยู่ทางโนนคูน ก็น่าสิเอารถยนต์ละไปครับ แต่ว่าสิยืมรถยนต์หลานสาวไปจักสิขับเป็นบ่เป็น เกียร์กระปุกนะครับ เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ